ครับวันนี้เรามาดูวิธีการ test คอยล์เสียนะครับคอยล์เสียมันเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูวิธีการ test คอยล์เสียนะครับไม่ยากเลยครับก็ กระแสไฟจะไม่ออกคอยล์ครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าคอยล์เสียเป็นไงคอยล์เสียเช็คง่ายๆครับก็คือไฟมันจะไม่ออกนะครับเดี๋ยวมาดูเลยครับวิธีเช็คคอยล์เสีย เดี๋ยวเรามาดูคอยล์ที่ไม่เสียนะครับ ได้ยินเสียงไฟออกนะครับนี่คือคอยล์ไม่เสียถ้าคอยล์เสียมันจะไม่มีไฟครับเดี๋ยวดูคอยล์ที่มันเสียนะครับ ตัวนี้คือคอยล์เสียแล้วครับวงจรขาดแล้วครับ เห็นไหมครับเสียบปลั๊กแล้ว เสียงเงียบครับคอยล์เสียนะครับนี่คือคอยล์เสียนะครับโอเคครับเป็นวิธีเช็คคอยล์ถ้าคอยล์ของท่านใด ไม่มีไฟออกแสดงว่าคอยล์ตัวนั้นเสียนะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับ